ค่ายรถต่างปัดไม่รับผลิตรถให้ Apple เพราะไม่อยากได้แค่เศษเนื้อติดกระดูก เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลนะที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน ต้องยอมรับว่ากระแสเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้นะฮะได้รับความนิยมไปทั่วทั้งโลกนะครับ พวกประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆ ตอนนี้ก็หันมาสนใจเรื่องของพลังงานทางเลือก เรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกาเนาะประธานาธิบดีคนใหม่อย่างโจไบเดนนะก็บอกว่าเฮ้ยเราจะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันอย่างเต็มที่สนับสนุนเกิดการลงทุนการผลิตนะครับมีการลดภาษีคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ทางฝั่งยุโรปเองก็เช่นกันนะก็มีการสนับสนุนในการผลิตนวัตกรรมของแบตเตอรี่นะอยากให้ค่ายรถยนต์ในฝั่งยุโรปเนี่ยเกิดขึ้นมาให้ได้นะครับโดยกระทั่งฝั่งจีนนะฮะซึ่งต้องยอมรับว่าวันนี้หลาย ๆ ประเทศก็ตื่นตัวในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็มีการจับมือระหว่างค่ายต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์ด้วยกันเองนะอย่าง Honda กับ จี เอ็ม นะครับเขาก็จับมือกันเพื่อที่จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าโดย Honda เนี่ยก็ใช้แพลตฟอร์มของทาง จี เอ็ม มาทำรถไฟฟ้านะครับแล้วก็มีการจับมือกันระหว่างต่างอุตสาหกรรมนะเพราะวันนี้เราอย่าลืมว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาพลังงานไฟฟ้ามาขับเคลื่อนอย่างเดียวนะเรามองไปถึงยานยนต์แห่งอนาคตข้างหน้าเป็นถึงรถไร้คนขับนะฮะซึ่งมันก็จะมีเรื่องของระบบ ไอ ที นะระบบการสื่อสารระบบอิเล็กทรอนิกส์การประมวลผลเข้ามานะครับพูดง่ายๆก็เหมือนคอมพิวเตอร์ติดล้อวิ่งได้นี่เองนะฮะมันก็เลยเกิดการจับมือระหว่างค่ายรถยนต์กับบริษัท ไอ ที ใหญ่ๆเพื่อที่จะพัฒนาไปถึงรถไร้คนขับซึ่งเป็นรถแห่งอนาคตนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางอาลีบาบาเองจับมือกับทาง แซกมอเตอร์ถ้าใครรู้ว่าอาลีบาบาเองก็เก่งในเรื่องของ ไอ ที ระบบนะฮะแล้วก็แซกมอเตอร์ก็เป็น partner ใหญ่ในการผลิตรถยนต์เป็น partner ของทาง เอ็ม จี ในประเทศไทยอีกด้วยนะครับเพราะก็มีค่ายรถยนต์ค่ายนั้นค่ายนี้อยู่ในมือนะครับแล้วก็มีไบดูกับจีลี่นะฮะไบดูก็คือ Google ของจีนนะครับจับมือกับผู้ผลิตรถยนต์อย่างจีลี่นะที่อยู่มาอย่างยาวนานเลยนะครับก็เอามาพัฒนาเป็นแบรนด์ใหม่ๆนะซึ่งเขาก็กะว่าการร่วมมือกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดรถไร้คนขับได้อนาคตได้นะเพราะต่างคนก็ต่างเก่งในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วก็จะมีคู่ที่น่าสนใจที่หลายๆคนก็ติดตามนะครับนั่นก็คือคู่ของ Apple กับ Hyundai Kia นี่เองนะครับซึ่งได้ข่าวว่าล่าสุดเนี่ยดิวล่มไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไปคุยกับทางค่ายรถยนต์นิสสันอีกก็ล่มไปอีกนะครับเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะทำไมนะการจะจับมือพันธมิตรก็แค่ยูเอาตัวรถมามาเอาระบบ ไอ ที ของ ไอ เนี่ยทำไมแค่นี้จะทำไม่ได้ง่ายๆผมบอกเลยว่ามันมีเบื้องหลังนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าให้ฟังนะครับ ย้อนกลับไปนะเรามาพูดถึง Project Titan กันก่อนเลย Project Titan นี้นะฮะก็คือการสร้างรถไร้คนขับขึ้นมานี่เอง โดยสามารถเชื่อมต่อกับระบบ iOS ของ Apple ได้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าและบริการของ Apple ในอนาคตนะที่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ เพราะวันนี้ Apple เนี่ยสิ่งที่เขาเก่งและถนัดก็คือการสร้างฮาร์ดแวร์นะฮะอย่างเรื่องของ iPhone ทำระบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาบวกกับระบบซอฟต์แวร์นะครับที่เขาพัฒนา iOS ขึ้นมาเองนะซึ่งเด่นเรื่องของความปลอดภัยการดูแลความเป็นส่วนตัวนะครับพอเขาเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันก็เป็นสินค้าที่ถือว่าล้ำสมัยและพลิกโลกได้เนาะเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะทำเป็นตัวรถยานพาหนะขึ้นมาที่สามารถพาคนจากอีกจุดหนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้โดยไม่ต้องขับเองแค่กำหนดที่หมายลงไปและรถก็พาไปได้แล้วนะครับซึ่งไอ้โปรเจกต์นี้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับตอนที่เริ่มต้นเนี่ยเขาก็กะว่าจะทำให้เกิดได้ได้ระดมคนเข้าไปในทีมนั้น หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวนะที่ Headquarter เมืองคัปเปอร์ติโนนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอตอนระหว่างทางในการทำขึ้นมาเนี่ยด้วยว่าโปรเจกต์มันใหญ่มากเนาะมันไม่ได้แค่เหมือนมือถือเนาะแค่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะพอมันเป็นรถเนี่ยมันต้องมีระบบกลไกเพิ่มขึ้นมาอุปกรณ์ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นซับซ้อนมากขึ้นซอฟต์แวร์เพราะมันมีเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยเนาะฉะนั้นนะฮะก็มีปัญหาจุกจิกรวมกระทั่งปัญหาภายในเรื่องของการบริหารจัดการคนด้วยนะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยจนถึงปี สองพันสิบหก มีการเปลี่ยนผู้นำโปรเจกต์หรือ project manager ของโครงการนี้ไปหลายคนแล้วนะครับเท่านั้นไม่พอนะยังมีการปลดพนักงานออกไปหลักร้อยคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เลยทำให้ Project Titan เนี่ยล่าช้าไปมากนะฮะจนในสุดท้ายก็ทูซีทำตัวระบบซอฟต์แวร์ระบบโปรแกรมในการนำทางออกมาสำเร็จนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ได้มีการทำออกมาทดสอบนะฮะเป็นตัวระบบ Full Self Driving ก็คือเป็นระบบไร้คนขับนะครับของทาง Apple ซึ่งมีการทดสอบรถอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนี่เองนะครับซึ่งรถที่เขาเอามาใช้ก็เป็นรถเจ้าตัว Lexus เป็นรถน้ำมันเนาะเป็นตัวรุ่น อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ นะครับซึ่งอันนี้ก็เช่ามาจากบริษัท Hertz ตัวนี้ฮะเขาก็เลยเอามาติดตั้งตัวอุปกรณ์นะฮะก็ที่จะเอามาใช้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัว LiDAR นะครับซึ่ง LiDAR เนี่ยเซ็นเซอร์ก็คือเป็นตัวที่ใช้แสงในการวัดระยะและความเร็วนะครับบวกกับระบบประมวลผลของทาง Apple นะไม่ว่าจะเป็นชิปเซตตัว ซี พี ยู ที่คำนวณระยะทางประมวลผลนะฮะบวกกับตัวซอฟต์แวร์ระบบนำทางนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ทดลองวิ่งไปแล้วนะถือว่าทำได้สำเร็จขึ้นมาระดับหนึ่งเลยทีเดียวไอตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ถึงขนาดที่ Volkswagen เนี่ยสนใจว่าถ้า you ทำสำเร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว I จะเอามาใช้กับรถตู้ Volkswagen รุ่น ที หก ที่จะมาเป็นรถส่งพนักงานเนาะจะได้ไม่ต้องมีคนขับจ้างพนักงานมาขับจนสุดท้ายนะก็ทำออกมาได้สำเร็จนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ Apple เนี่ยมีตัว Product ที่สำเร็จก็คือตัวซอฟต์แวร์ระบบนำทางไร้คนขับเรียบร้อยแล้วแต่การจะสร้างรถไร้คนขับหรือยานยนต์แห่งอนาคตเนี่ยลำพังแค่ระบบนำทางซอฟต์แวร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวคงไม่พอนะครับมันจะต้องมีโครงสร้างเรื่องของตัวรถด้วยนะแล้วจะเป็นรถยนต์สันดาปก็ไม่ได้มันเป็นยานยนต์ในอนาคตเนาะมันต้องเป็นรถไฟฟ้าสิพลังงานสะอาดนะครับซึ่งเขาก็เลยมองหาพันธมิตรที่เป็นค่ายรถยนต์ที่มี แพลตฟอร์มเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไปหมายมั่นปั้นมือเล็งเอาไว้ก็คือ Hyundai Kia นี่เอง แล้วก็แอบไปดีลพูดคุยกันนะ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย Hyundai เนี่ยก็ถือว่ามีเทคโนโลยีนวัตกรรมในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้ามีแพลตฟอร์มของตัวเองชื่อ อี จี เอ็ม พี นะครับ ก็คือเป็นตัวแพลตฟอร์มที่มีระบบแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือติดตั้งเหมือนสเก็ตบอร์ดเลยว่าง่ายๆเป็นรูปแบบสำเร็จนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี นี้ฮะสามารถวิ่งได้ระยะทางเนี่ยห้าร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะครับและแถมระยะเวลาในการชาร์จแบตนะ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้น โอ้โห ไวกว่าเทสลาเสียอีกนะครับ แล้วก็อัตราเร่งออกตัวนะ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาแค่ สามจุดห้า วินาทีนะ ก็ถือว่าพอสู้กับโมเดล สาม ตัวธรรมดาได้ แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ถือว่า not bad นะครับ สร้างแพลตฟอร์มตัวเองออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ ซึ่งไอ้เจ้าตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะ ถูกเอามาใช้ในเจ้าตัว Hyundai Ioniq ห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นกันนะครับ แล้วเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่า เฮ้ย ไอ้ตัวเนี้ยจะเอามาใช้ในแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมแบรนด์ชื่อ Genesis ของ Hyundai อีกด้วยนะฮะ ซึ่งอันนี้ Apple เขาก็เลยไปคุยมาว่าแพลตฟอร์มตัวนี้แหละที่จะเหมาะมา co กับระบบนำทางของ Apple เนี่ยรับรองว่า Product ที่สามารถพลิกโลกได้แน่นอนนะครับ เพราะอย่าลืมว่าสมัยตั้งแต่ Apple ขาด Steve Jobs ไปเนี่ยยังไม่ได้สร้าง Product ที่แบบพลิกโลกได้อย่าง iPad iPhone นะฮะ ต้องบอกว่ายังไม่มี Product Hero อย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่า โอ้โห ถ้า co กับพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่าง Hyundai Kia ได้เนี่ยน่าจะทำให้ Apple เนี่ยสร้าง Product ที่ว้าวออกมาได้นะครับ ก็เลยมีการประกาศออกมาจากทางทีมคุกเมื่อช่วงธันวาที่ผ่านมาเนี่ยว่าทีมคุกบอกว่าเดี๋ยวรับรอง you จะได้เห็น Apple Car แน่นอนอีกไม่เกิน สี่ถึงหก ปีข้างหน้าได้เห็น Apple Car แน่แต่หลังจากทางที่ทีมคุกออกมาพูดได้ไม่นาน ก็มีข่าวที่ออกมาทำให้ Project Titan หรือ Apple Car ต้องฝันสลายอีกครั้งนะครับ เพราะว่าทาง Hyundai Kia ได้ออกมาประกาศว่าดีลนี้ล่มแล้วนะ เมื่อช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เขาจะไม่ผลิตรถให้ Apple แล้วนะครับ คนก็งงว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันวะ ในเมื่อว่า you deal กันถึงขนาดที่แบบว่าวางแผนว่าไอ้โรงงาน Kia ที่รัฐจอร์เจียเนี่ยจะผลิตรถให้ Apple นะ แล้วก็จะเอาแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี เนี่ยโอ้โหไปผลิตรถให้ Apple รับรองต้องสู้ได้ มี roadmap ออกมาชัดเจนแต่อยู่ๆก็ดีลล่มนะครับ ซึ่งเหตุผลจากข่าวเขาก็บอกว่าฮุนไดเขารู้สึกว่าไอ้การที่ไป co ครั้งเนี้ยเขาไม่ได้นวัตกรรมอะไรใหม่เลยเนาะจริงๆเพราะการจับมือกันระหว่างค่ายรถกับค่าย ไอ ที เนี่ยค่ายรถก็หวังว่าเฮ้ยเขาจะได้เทคโนโลยีบางอย่างกับ ไอ ที เนาะเพราะว่ายานยนต์แห่งอนาคตเนี่ยมันต้องใช้ทักษะเรื่องของเทคโนโลยี ไอ ที ในการเชื่อมต่อรถไร้คนขับด้วย ซึ่งวันนี้ Apple ยังขาดพันธมิตรในเรื่องของรถยนต์ มันควรจะแลกกันสิวะ แต่วันนี้แค่เป็นผู้ผลิตให้เฉยๆนะครับ ซึ่งทางฮุนไดเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเป็นแค่บริษัทเหมือนอย่าง Foxconn เนาะที่ผลิต iPhone iPad MacBook ให้กับ Apple คือเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีเฉยแล้วก็กินเศษเงินไป เขาไม่ได้เรียนรู้เทคโนโลยีอะไรเลย ฉะนั้นเขาสู้มาพัฒนาแบรนด์ของตัวเองดีกว่า เพราะวันนี้เขาก็มีเทคโนโลยีของตัวเองที่เป็นจุดแข็งของเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง อี จี เอ็ม พี เนี่ยเขาจะเอามาทำรถยนต์ภายใต้แบรนด์ Hyundai Kia อีก ยี่สิบสาม รุ่นเลยนะ แล้วเขายังมีแบรนด์พรีเมียมอย่าง Genesis อีก จะไปหวังพึ่งแบรนด์ Apple นี่จะทำให้ตัวเองดูหรูหราขึ้น เขาคิดว่ามันก็ไม่คุ้มนะ เพราะเขามันรู้สึกว่ามันก็แค่ผลิตเฉยๆ ฉะนั้นการปฏิเสธดีลย่อมดีกับแบรนด์ Hyundai มากกว่านะครับ ก็หลังจากที่ดีลเนี่ยล่มไปแล้วนะครับ ทาง Apple ก็ไม่ยอมแพ้นะ ก็เลยคิดว่าอ่ะเปลี่ยนจากเกาหลีเป็นญี่ปุ่นบ้าง เขาก็มองหาค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นที่มีแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับ เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เอาโตต้าดีไหมโตต้าก็มี อี ที เอ็น จี เอ จนสุดท้ายเขามาได้ดีลกับค่ายรถยนต์ที่ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดที่กำลังพลิกฟื้นกลับมา นั่นก็คือค่ายรถยนต์นิสสันนี่เองนะครับ ซึ่งนิสสันเองนะฮะ หลังจากที่ Apple ทาบทามสนใจมาจะผลิตร่วมกันเนี่ย นิสสันก็ตื่นเต้นถึงขนาดว่าเฮ้ยเปิดรับประชุมเข้ามาคุยกันนะครับ เขาก็งงว่าเอ้ยทำไมเคียกับฮุนไดเขาไม่ลงตัวกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นโอกาสของญี่ปุ่นแล้วกัน ขนาดตอนที่ Apple มานะก็มีข่าวออกมาทางฝั่งญี่ปุ่นทำให้หุ้นนิสสันขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่พอได้พูดคุยตกลงกันแล้วนะครับ ก็สรุปว่าดีลนี้นิสสันก็บอกเลยว่าเขาจะไม่ผลิตรถให้ Apple เช่นกัน ดีลล่มสองครั้งแล้วนะครับ นิสสันก็บอกว่าสิ่งที่ Apple จะให้นิสสันทำเนี่ยคือมันเป็นการเปลี่ยนวิถีในการผลิตรถยนต์ของนิสสันเลยนะ ซึ่งนิสสันรู้สึกว่าไม่โอเคมากๆ เพราะแบรนด์เขาอยู่มาเกือบร้อยปีนะ ตัวแบรนด์เขาเองก็ถือว่าแข็งแกร่งถึงจะล้มลุกคลุกคลานก็เหอะเขาก็ยังมีสาวกที่ศรัทธาในความเป็น ดี เอ็น เอ ของนิสสันนะครับ แล้ววันนี้นิสสันเองเนี่ยเขาก็จะมีพันธมิตรที่เป็นค่ายสามทหารเสืออย่างเรโนที่เป็นค่ายรถยนต์ฝั่งยุโรปนะค่ายฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มิตซูบิชินะที่ก็เกิดการสร้างแพลตฟอร์มร่วมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเนาะเขาก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเขาไม่พึ่งพา Apple หรอก เพราะว่า Apple มาให้เขาผลิต เขาไม่อยากได้แค่เศษเงินนะครับ คนที่พูดออกมานะคือนายซันนีกุปต้านี่เองนะกรรมการฝ่ายปฏิบัติการของนิสสันนะครับบอกว่าเราจะไม่มีวันเปลี่ยนวิธีการผลิตรถยนต์ ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของนิสสันเด็ดขาดนะครับ ถึงแม้ you จะอยากได้ I เป็น partner ก็เถอะ แต่ถ้าเป็น partner แล้วต้องผลิตขนาดนี้มันดูเปลี่ยนกันเกินไปเนาะ ฉะนั้นไม่เอาดีกว่า รักษาความเป็นแบรนด์เอาไว้ดีกว่าครับ ก็สรุปนะฮะ เราอยู่ในยุคที่หลายๆ คนก็หันมาสนใจเรื่องของยานยนต์สมัยใหม่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ ต่อยอดไปถึงยานยนต์แห่งอนาคตเรื่องของรถไร้คนขับนี่เองนะครับ ฉะนั้นนะฮะหลายๆ คนก็เลยเห็นเริ่มเห็นว่าเฮ้ยวันนี้มันมีคู่แข่งที่น่ากลัวเข้ามาในตลาดนี้นะฮะก็คือคู่แข่งที่เป็นการจับมือพันธมิตรกันระหว่างต่างอุตสาหกรรม อย่างอุตสาหกรรมรถยนต์จับมือกับอุตสาหกรรม ไอ ที นะฮะเพื่อจะพัฒนาไปถึงรถยนต์ไร้คนขับในอนาคตนี่เองนะครับเพราะการเป็นพันธมิตรเนี่ยมันคือการแลกโน้ตฮาวแลกจุดแข็งขันคุณเก่ง ไอ ที คุณก็เอา ไอ ที มาแลกคุณเก่งเรื่องของแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าคุณก็แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้ามาแลกกันสร้าง product ใหม่ร่วมกันแล้วก็แบ่งกำไรกันไปอันนี้คือลักษณะของพันธมิตรนะฮะแต่ในกรณีของ Apple นะฮะผมมองว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของพันธมิตรมันเป็นลักษณะเหมือนของนายจ้างเนาะก็คือเหมือนคุณจ้างผลิตอะหาคนมาพูดผลิตให้ ง่ายๆอ่ะซึ่งการที่เป็นรับจ้างผลิตน่ะมันก็คือได้กินแค่เศษเนื้อติดกระดูกนะครับเทคโนโลยีคุณก็ไม่ได้แถมยังโดนกักเทคโนโลยีอีกควบคุมการผลิตอีกต้องทำตามออเดอร์ตามคำสั่งอีกนะครับคุณได้อย่างเดียวคือได้แค่จำนวนการผลิตที่เพิ่มขึ้นฉะนั้นค่ายรถยนต์เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันจะต้องไปง้อ Apple ขนาดนั้นในเมื่อวันนี้ฉันก็ลงทุนพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีรถไร้คนขับด้วยคุณอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ต่อให้บางค่ายเนี่ยเขาไม่ได้กระโดดมาเล่นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแต่ผมแอบสืบรู้มาว่าอย่าง Toyota เนี่ยเขาก็ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำพวกระบบนำทางระบบไร้คนขับเรียบร้อยแล้วนะครับรอวันที่แบตเตอรี่ราคาถูกเขาอาจจะกลับมาทำรถไร้คนขับแซงค่ายอื่นก็เป็นได้นะของนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะเมื่อปลายทางเนาะทีนี้กลับมาในบ้านเรานะเรื่องของบ้านเราเป็นแค่ฐานการผลิตอะเราเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์อะเป็นเหมือนอารมณ์ Apple มาจ้างเราผลิตอะเราก็ได้กินแค่เศษเนื้อติดกระดูกนะถ้าตราบใดเรายังไม่มีแบรนด์ของตัวเองตราบใดเรายังไม่มีโน้ตฮาวหรือกลุ่มลูกค้าของตัวเองหรือเทคโนโลยีของตัวเองอันนั้นแหละจะทำให้เราโตได้ยากนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากทิ้งเอาไว้นะครับใครดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีอัปเดตข่าวไหนเจ๋งๆน่าสนใจผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ